ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 13จากตอนที่แล้ว มโหสถได้บอกมหาชนในที่วินิจฉัยคดีว่า หญิงผู้นี้ ไม่ใช่มารดาของเด็ก แต่นางเป็นยักษินี ว่าแล้วก็ชี้มือไปที่นางยักษ์จำแลง แล้วเอ่ยถามตรงๆว่า เจ้าน่ะเป็นใคร นางยักษ์ก็สารภาพตามความจริงว่า ฉันน่ะเป็นยักษินี ฝูงชนที่พากันมารอฟังคำวินิจฉัย พากันแตกตื่นถามว่า มโหสถ พ่อรู้ได้อย่างไรล่ะ มโหสถจำต้องอธิบายว่า นางน่ะมีตาแข็งไม่กระพริบ ในตาก็สีแดงกล่ำ ซ้ำยังไม่มีเงาตัวซะอีก มารดาที่ไหนล่ะจะมีจิตใจเหี้ยมโหดผิดมนุษย์อย่างนี้นะ มโหสถ เห็นนางยืนก้มหน้านิ่งก็รู้ว่า นางเริ่มสำนึกได้บ้างแล้ว จึงกล่าวสอนด้วยจิตเมตตา ให้นางยักษ์มอบเด็กคืนให้กับหญิงผู้เป็นมารดา ครั้นให้นางยักษ์ตั้งอยู่ในศีลห้าแล้ว ก็ได้ปล่อยตัวนางยักษ์ไป กล่าวถึงพระเจ้าวิเทหราช เมื่อได้สดับคำกราบทูลเรื่องการตัดสินคดี ของมโหสถบัณฑิตจบลง พระองค์ถึงกับทรงเปล่งพระอุทานขึ้นว่า พ่อบัณฑิตน้อยของฉัน ช่างหลักแหลมซะจริง ใยจึงสามารถขบคิดข้อวินิจฉัยที่ลึกซึ้งและแยบยล ได้ถึงเพียงนี้ ควรแล้ว ที่เราจะรับตัวเจ้ามาเสียที ส่วนท่านอาจารย์เสนกะ ซึ่งนั่งฟังอยู่ข้างๆ ก็รีบกราบทูลค้านว่า เรื่องการสอบสวนคดีนางยักษินี ไม่มีเงื่อนงำอะไรพิเศษเลย เพราะนางยักษินีนั่นน่ะ ไร้เสียซึ่งปฏิภาณต่างหากเล่า ถ้านางยอมปล่อยซะบ้าง มโหสถ จะจับเงื่อนได้จากที่ไหนล่ะ พระเจ้าวิเทหราชได้สดับดังนั้น จึงต้องรับสั่งให้ทูตนำสารกลับไปบอกอำมาตย์ผู้นั้น ให้เฝ้าดูเหตุการณ์ต่อไป ในการต่อมา มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ โคลการ เป็นคนรูปร่างต่ำเตี้ยคล้ายคนแคระ มีผิวดำดุจสีหมึก ซ้ำยังเป็นคนจนขัดสนทรัพย์ซะอีก ชายหนุ่ม ถูกฤทธิ์รักกลุ่มรุมจนจิตใจปั่นป่วน เพราะไปตกหลุมรักสาวงามนางหนึ่ง ชื่อ ทีฆตาลา ซึ่งอันที่จริง ควรกล่าวว่า เป็นเหวรักอันลึกเสียมากกว่า เนื่องด้วยความรักของนายโคลการ เป็นรักข้างเดียว เพราะความที่ตนเป็นคนขี้เร ไร้เสียซึ่งรูปสมบัติ เมื่อเทียบกับนางทีฆตาลาแล้ว ก็ผิดกันราวฟ้ากับดิน เพราะนางเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยความงาม เฉกเช่นหญิงชนบทกัลยาณี แม้มิใช่ธิดามหาเศรษฐี แต่ก็เป็นหญิงมีตระกูล อานุภาพแห่งรักนั้น อาจดลบันดาลได้ทุกอย่าง มีอำนาจกุมชะตาของบุรุษ ผู้ตกอยู่ในห้วงรัก ให้สามารถกระทำสิ่งใดก็ได้ เพื่อให้ได้ครอบครองหญิงที่ตนรัก นายโคลการก็เช่นกัน ในยามที่ความรักงอกงาม ก็หอมกลุ่นดุจกุหลาบสีชมพูแรกแย้ม แต่ครั้นมองไม่เห็นทางที่จะได้ครอบครอง นางทีฆตาลา จึงได้ยอมมอบกายถวายตัว ให้กับบิดามารดาของนาง สุดแต่เขาจะใช้สอย งานหนักก็เอางานเบาก็สู้ ทำเต็มที่เต็มหัวใจ ไม่มีบ่ายเบี่ยงหรือเกี่ยงงาน ยิ่งนานวันความดีของนายโคลการ ก็เริ่มปรากฏให้ได้ชื่นชมผลแห่งความเพียร ในที่สุด เมื่อครบ7 ปี บิดามารดาของนางทีฆตาลา เมื่อยังมองไม่เห็นใครอื่น ที่จะสามารถเลี้ยงดูบุตรสาวแทนตนได้ จึงตัดสินใจ ยกนางทีฆตาลาให้กับนายโคลการ นางทีฆตาลา จึงอยู่ในภาวะจำยอม ต้องอยู่กินกับนายโคลการอย่างไม่สู้เต็มใจนัก ครั้นนายโคลการ ได้นางทีฆตาลามาเป็นคู่ครอง สมดังความปรารถนา ก็เฝ้าทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงนางด้วยดีดังไข่ในหิน ไม่ว่านางปรารถนาสิ่งใด ต่อให้ต้องลำบากสักเพียงใด นายโคลการ ก็จะต้องจัดหามาเพื่อนางเสมอมิได้ขาด กระทั่งวันหนึ่ง นายโคลการเรียกภรรยามากล่าวว่า เธอช่วยทำขนมทอด อะไรที่อร่อยอร่อยให้ฉันสักหน่อยหนึ่งเถอะ นางจึงเอ่ยปากถามผู้เป็นสามีว่า พี่จะให้ฉันทอดไปทำไมล่ะ ฉันจะไปเยี่ยมบิดามารดา นายโคลการตอบ นางก็กล่าวบ่ายเบี่ยงว่า บิดามารดาของพี่ท่านน่ะ ไม่ได้เจ็บป่วยอะไร แล้วพี่จะไปหาท่านทำไมล่ะ แต่ไม่ว่าภรรยาจะบ่ายเบี่ยงเลี่ยงความอย่างไร นายโคลการ ก็ยังคงขอร้องให้ภรรยาช่วยทอดขนมให้ตนจนได้ เมื่อนางทอดขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นายโคลการ จึงถือเอาเสบียงและขนมของฝาก เดินทางไปกับภรรยา ในระหว่างทาง ได้เห็นแม่น้ำสายหนึ่ง ซึ่งมีกระแสน้ำไหลแต่ไม่ลึกนัก แต่สองสามีภรรยานั้นเป็นคนขลาด จึงไม่กล้าลงไป ได้แต่ยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ เวลานั้น มีชายเข็นใจคนหนึ่งชื่อ ทีฆปิติ เดินเลียบมาตามฝั่งแม่น้ำ มาถึงสถานที่นั้น สามีภรรยาเห็นชายนั้นจึงถามว่า แม่น้ำนี้น่ะ ลึกหรือว่าตื้นล่ะเพื่อน ครั้นได้ฟังดังนั้น พร้อมทั้งได้เห็นท่าทางของเขาทั้งสอง นายทีฆปิติก็รู้ว่า สองสามีภรรยานั้น ไม่กล้าลงน้ำ จึงตอบไปว่า แม่น้ำนี้น่ะลึกเหลือเกิน ปลาร้ายก็ชุกชุม สามีภรรยาจึงซักถามต่อไปว่า แล้วเพื่อนน่ะข้ามไปได้อย่างไรเล่า ชายนั้นก็ตอบว่า เราน่ะคุ้นเคยกับจระเข้และปลาในแม่น้ำนี้ดี ฉะนั้นสัตว์ร้ายเหล่านี้ จึงไม่ทำร้ายเรา สองสามีภรรยาจึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น เพื่อนจงช่วยพาเราทั้งสองเนี่ย ข้ามไปสักหน่อยจะได้ไหมล่ะ ชายผู้นั้นก็รับคำ ลำดับนั้น สองสามีภรรยา จึงแบ่งอาหารและขนม ให้แก่ชายคนนั้น เขาบริโภคอิ่มแล้วจึงถามว่า เพื่อนจะให้เราพาใครไปก่อนล่ะ นายโคลการก็ตอบว่า จงพาภรรยาฉันไปก่อนเถอะ แล้วจึงค่อยกลับมาพาเราไปทีหลัง นายทีฆปิติรับคำแล้ว ก็ให้นางทีฆตาลาขึ้นขี่หลัง ถือเสบียงและของฝากทั้งหมด ลงข้ามแม่น้ำ พอไปได้หน่อยหนึ่งก็แกล้งย่อตัว เพื่อแสดงให้นายโคลการเห็นว่าน้ำลึก แต่ครั้นพานางทีฆตาลาไปถึงกลางแม่น้ำ ก็พูดเกี้ยวว่า ฉันจะเลี้ยงดูเธออย่างดี จะไม่ให้เธอต้องลำบากกายใจ ทั้งเสื้อผ้าและเครื่องประดับจะหาให้ จะมีทาสหญิงทาสชายคอยแวดล้อมรับใช้ นายโคลการตัวเตี้ยนั้นน่ะ จะบำรุงเลี้ยงดูอะไรเธอได้ เธอมาอยู่กับฉันเถอะ นางทีฆตาลา ได้ฟังคำหวานของนายทีฆปิตินั้นไม่กี่คำ ก็ตัดรักจากสามีของตน เทคะแนนรักให้แก่นายทีฆปิติ ผู้ที่ตนเพิ่งเห็นได้เพียงครู่เดียว จึงกล่าวต่อไปว่า ถ้าพี่ไม่ทิ้งฉันเนี่ย ฉันจะทำตามคำของพี่ทุกอย่าง นายทีฆปิติกล่าวว่า เธอพูดอะไร ฉันน่ะจะเลี้ยงดูอย่างดีอย่ากังวลเลย เมื่อคนทั้งสองนั้น ไปถึงฝั่งโน้น ก็แสดงความชื่นชมยินดีต่อกัน ละทิ้งนายโคลการซะ พากันเคี้ยวกินขนมต่อหน้านายโคลการ ซึ่งชะเง้อคอรออยู่ที่ฝั่งนี้ ด้วยหัวใจแสนรันทดหดหู่ เมื่ออิ่มหนำดีแล้ว ทั้งคู่ก็พากันเดินจากไป ฝ่ายนายโคลการ เมื่อรู้ตัวว่า คราวนี้ ตนถูกภรรยาทิ้งแน่แล้ว เขาจะทำอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป